ข่าวทุกคน หมอลำสามคณะประชันในงานเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยส่งคิวงานนี้มาทางแฟนเพจอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับสามหมอลำคณะดังมีคณะอะไรกันบ้างครับทุกคนและเป็นงานอะไรทำไมจัดยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้นะครับแน่นอนครับทุกคนหนึ่งในหมอลำสามคณะมีน้องอิงเพชรบ้านแพงและก็พ่อโจแน่นอนจากหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวงที่สองครับทุกคนเป็นวงพ่อดาบสอประถมบันเทิงศิลป์ครับวงที่สามเป็นทางด้านคุณบอยสิริชัยครับหมอลำใจเกินร้อยนั่นเองหลายคนบอกว่าเอ้ยงานอะไรอุ้มอิ่มนะครับงานนี้จัดที่จังหวัดชลบุรีครับทุกคนเป็นงานวัดหนองปลือตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับใครอยู่ใกล้ระแวกนั้นบ้างครับทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยแน่นอนครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะประชันกันยังไงเขาเล่นกันคนละวันครับทุกคนซึ่งทางด้านแฟนเพจเครือสหพัฒน์แหลมฉบังได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้นะครับบอกว่าเดือนหน้าหมอลำคักๆนะครับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดหนองปือตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับเป็นงานประจำปีนั่นเองครับทุกคนปิดทองหลวงพ่อเปลือยปัญญาปสุโตนะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองปลือครับแล้วก็หลวงพ่อขาวศักดิ์สิทธิ์พระแก้วประจำวันเกิดสักการะท้าวเวสสุวรรณด้วยนั่นเองครับวันที่สองมิถุนายนครับทุกคนเป็นทางด้านหมอลำประถมบันเทิงศิลป์แน่นอนครับทุกคนใครเป็นแฟนคลับของปฐมบันเทิงศิลป์ครับเตรียมไปม่วนไปซื่นได้แน่นอนครับทุกคนวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันที่สามครับทุกคนเป็นโชว์เครื่องเสียงสวยงามจากดีเจปันปันนี่วันที่สี่ครับทุกคนเป็นทางด้านหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงครับเจอกันแน่นอนกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงและบอสโจยมนินนะครับวันที่ห้าครับทุกคนเป็นรำวงย้อนยุควันที่หกเป็นรำวงย้อนยุคครับวันที่เจ็ดครับเป็น ดีเจออฟเจ้าเก่าครับวันที่แปดมิถุนายนหมอลำใจเกินร้อยคุณบอยสิริชัยนั่นเองครับแน่นอนครับทุกคนปฐมบันเทิงศิลป์เล่นวันที่สองมิถุนายนวันที่สี่หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็วันที่แปดเป็นคณะหมอลำใจเกินร้อยนั่นเองครับโอ้โหเรียกได้ว่าเล่นใหญ่จัดใหญ่มากๆครับทุกคนเป็นงานบุญประจำปีนั่นเองครับที่วัดหนองปลือตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยู่จังหวัดชลบุรีครับห้ามพลาดเลยกับคิวงานนี้นะครับเดือนมิถุนายนครับทุกคนก็ใกล้เดินทางมาถึงช่วงปิดฤดูกาลแล้วนะครับทุกคนสำหรับหมอลำแต่ละคณะเรียกได้ว่าตอนนี้ครับทุกคนหมอลำคณะดังๆเนี่ยก็มีงานกันเยอะแยะมากมายครับในช่วงเดือนพฤษภาคมครับทุกคนแล้วก็ลากยาวไปเลยครับทุกคนจนถึงเดือนมิถุนายนนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับทุกคนเพราะฉะนั้นแปลว่าสามคณะนี้ในเดือนมิถุนายนเนี่ยยังมีงานอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นประถมบันเทิงศิลป์หมอลำใจเกินร้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งวันนี้ทางด้านพ่อดาบสอเองแล้วก็ทางด้านบอสโจโยมนินเองเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศวันปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพ พันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับทุกคนตรงกับวันเสาร์แต่ว่าทางด้านหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยมิ่มยังไม่ทราบเลยนะครับว่าทางด้านคุณบอยศรีชัยครับทุกคนเขาจะปิดฤดูกาลในวันที่เท่าไหร่นะครับแต่ที่แน่ๆครับทุกคนใกล้จะปิดฤดูกาลขนาดนี้วงหมอลำทั้งสามวงนี้ยังมีงานใหญ่ๆที่รอจ่อคิวอยู่นะครับทุกคนอย่างเช่นงานนี้เป็นหลักๆเลยนะครับก็ถือว่าแสดงความยินดีแล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งสามวงเลยทีเดียวครับทุกคนแน่นอนครับไปดูปฐมบันเทิงศิลป์เนี่ยก็จะได้ไปดูพ่อดาบสอโชว์อลังการอลังการนะครับรวมถึงแม่น้องใหม่เมืองชุมแพด้วยเหล่าบรรดาพระนางต่างๆจากปฐมบันเทิงศิลป์นะครับแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยเองครับทุกคนก็จะได้ดูโชว์ต่างๆของพระเอกนางเอกครับรวมถึงโชว์เปิดตัวหัวหน้าวงอย่างคุณบอยสิริชัยนั่นเองครับแน่นอนครับทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้าไปชมอุ๋งอิงในวันที่สี่มิถุนายนก็จะได้ชมโชว์สวยๆของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็บอสโจโยมนินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับทุกคนตอนนี้ก็โอ้โหยินดีด้วยนะครับถึงแม้ว่าในช่วงนี้เดือนมิถุนายนนะครับหมอลำคณะต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ประกาศออกมาแน่ชัดครับทุกคนว่ามีคิวงานที่ไหนกันบ้างช่วงนี้ก็เหมือนกับเป็นช่วงเดือนพฤษภานะเพิ่งต้นเดือนพฤษภาเท่านั้นเองแต่ว่าตอนนี้หลายคนถามหาคิวงานช่วงเดือนมิถุนายนแล้วใช่ไหมทุกคนก็ยินดีด้วยกับวงการหมอลำครับทุกคนที่ได้รับการตอบรับดีมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนกับทุกๆทางจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นวงหมอลำดังทั้งสามคณะระดับประเทศเลยทีเดียวครับที่จะมาเล่นในงานงานนี้นั่นเองครับทุกคนแน่นอนครับเป็นงานยิ่งใหญ่อลังการครับนอกเหนือจากจะได้ไปชมความม่วนความสนุกแล้วภายในงานเนี่ยมิ่มเชื่อว่ามีกิจกรรมให้ทำบุญกันเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าสถานที่เนี่ยจัดที่วัดใช่ไหมครับวัดหนองปือตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับทุกคนมีการปิดทองด้วยนะครับแล้วคาดว่ามีสินค้าที่จะไปจำหน่ายในงานเนี่ยเยอะแยะมากมายอย่างแน่นอนนั่นเองครับทุกคนไม่แน่ใจนะครับว่ามีการเก็บบัตรหรือเปล่านะ โอ้โหทุกคนหมอลำหมายเลขหนึ่งปฐมบันเทิงศิลป์นะครับวันที่สองแล้วก็ หมอลำสาวน้อยเนี่ยวันที่สี่มิถุนายนใครที่อยู่ใกล้บ้างครับก็อย่าลืมจดเอาไว้ด้วยแล้วกันครับทุกคนสำหรับคิวงานนี้นั่นเองนะครับแน่นอนครับทุกคนในช่วงนี้ก็โอ้โหอย่างที่บอกว่ามิ่มข่าวกระแสก็พยายามจะอัปเดตคิวงานเนาะให้กับทุกคนแบบว่าใครที่อยู่ใกล้ๆก็จะได้ไปก็จะได้ดูคลิป save คลิปมิ่มข่าวกระแสเก็บไว้นะทุกคนก็เป็นคิวงานอุ๋งอิงกับพ่อโจนั่นแหละหลักๆเลยที่มิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการมานำเสนอข่าวนั่นเองครับแล้วก็ในช่วงเดือนพฤษภาคมเองก็ต้องบอกว่ายังแน่นอยู่แล้วก็ยังแน่นเยอะมากสำหรับพ่อโจกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันครับทุกคนอิ่มได้มีโอกาสนำเสนอไปสักครู่นี้เลยเป็นวันที่สามสิบพฤษภาคมครับจากห้างวิสโก้โฮเซลนะครับเขาก็ได้มีการเขียนถึงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยสำหรับแอดมินห้างนะครับเขาก็บอกว่าอย่าลืมมาให้กำลังใจอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยนะหมอลำก็แค่ปากซอยเออนะครับนัดรวมพลคนชอบหมอลำในวันที่สามสิบพฤษภาคมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นติดกับห้างวิสโก้โฮเซลนั่นเองครับทุกคนปังมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เดินทางหนึ่งวันครับทุกคนอ่าแล้วก็มาวันที่สิบเลยนะครับโลตัสมีนบุรี นะครับถนนสุวินทวงศ์เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนั่นเองครับวันที่ สิบเอ็ด ครับทุกคนอยู่ที่วัดเขาแก้วธรรมารามตำบลคลองเรืออำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนั่นเองครับวันที่ สิบสาม พฤษภาคมครับน้องแสดงอยู่ที่ตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สิบสี่ เดินทาง หนึ่ง วันครับทุกคนเพื่อที่จะเดินทางมาที่บ้านวังม่วงตำบลหนองพลงามอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ สิบหก พฤษภาคมอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนั่นเองครับแล้วก็วันที่ สิบเจ็ด เดินทาง หนึ่ง วัน วันที่ สิบแปด ครับอยู่ที่วัดกกต้องกุดว่านะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองครับ สิบเก้า พฤษภาคมอยู่ที่วัดหนองสาราตำบลบึงมะรูนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับทุกคนแล้วก็ ยี่สิบ พัก หนึ่ง วัน ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่โรงเรียนบ้านระเวียงตำบลระเวียงอำเภอ โนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ครับแล้วก็ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเดินทาง หนึ่ง วัน ยี่สิบสาม พฤษภาคมอยู่ที่บ้านหนองโคลนตำบลวังดานอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองครับ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมครับทุกคนอยู่ที่บ้านถาวรตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ยี่สิบห้า ครับทุกคนถึงวันที่ ยี่สิบแปด อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยว่างยาวเลยทีเดียวครับ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมอยู่ที่วัดโนนสวรรค์ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็ สามสิบ พฤษภาคมอยู่ที่ห้างวิสโก้โฮเซลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาแล้ววันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมอยู่ที่ตลาดมาบยางพรนะครับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนั่นเองครับเพราะฉะนั้นใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอุ๋งอิงกับพ่อโจที่นั่นก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ฝากคิวงานเดือนมิถุนายนของจังหวัดชลบุรีเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับโอ้โหสามหมอลำครับทุกคนที่จะไปประชันกันในงานนี้สุดยอดมากๆเลยครับ